สวัสดีครับวันนี้พี่ปอยมาจากกรุงเทพแล้ว มาจาก ขอนแก่นแล้วครับวันนี้พี่ปอยจะมาแกะ
แกะอะไรครับ
ไม่บอก
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดพี่เปาใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้อง
ปีนี้ครบกี่ขวบครับ
608
4 ขวบครับ นี่ครับ
และตรงนี้ก็มีแหลมๆนะเนี่ย
วันนี้ชิ้น ปีนี้ชิ้นใหญ่มาก เพราะว่าพี่เปา4 ขวบแล้ว
ป้าอูดู ข้างไหนดูนี้จะใช่ไหม
นี่ครับมาดูครับ รถสีอะไรนะ
สีแดง
มือมือมือ
สีแดง
กล่องใหญ่มากนะคะ ลองเอาแนวตั้งซิ ถ้าเทียบกับพี่เปานี้ แนวตั้งซิพี่เปา
ฮะ
ใครจะสูงกว่าพี่เปาจะได้รู้ว่ากล่องใหญ่มากไหม นี่ครับ ใหญ่มากครับ
ว่าสูง
สูงกว่าพี่เปานิดหน่อย
พี่เปาพอพี่เปาโตพี่เปาก็เริ่มตัวนี้แหละ
อ้าว ดูครับ
ดู
ครับ มาดู มาดู
ถอย มาแล้วอุ้ยอุ้ย
รถสีแดง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประกอบไม่ถูกใจเย็น
โอ้โห
มาดู
ไอ้ยังงามยืมขี่
โอ้ยยิงงานตัวใหญ่
ได้ไหม
ขี่ไม่ได้หรอกยิงงานมา ขี่ไม่ได้เพราะยิงงานตัวใหญ่
เอาไว้เดี๋ยวมันจะหายลูกเอาวางไว้ดีๆ
ๆนี่
ไอ้น้องนับตังตีประกอบเร็วๆไปบ้านน้องปอเตะ
ไม่ ให้เปาขี่บนพี่เปาจะขี่บน
เออ
แล้วให้คิตตี้นั่งตัก
เออให้
เขาสิขี่บนบ้าน เขาบ่ขี่ข้างนอก เขามันสิเปื้อนขี้ตมเขาว่า
ไอ้น้อง
ขี่ที่บ้านไม่ใช่ขี่บนบ้านแกจี้อยู่นั่นน่ะ
ถอยถอยถอย
คิตตี้มาดูนะ คิตตี้นะ
คิตตี้มานี่มาเกคิตตี้ มานี่มาดูแล้วกล่องใหญ่แค่ไหน
โอ้น้องกินมัมมัม น้องกินมัมมัมอยู่ลูก
คิตตี้ เอาไม่ตอนนี้แล้วกัน
โอ้โห พี่เปา พี่เปา โอ้โห
นี่มันเอาไว้ขับแบบนี้นะเนี่ยนี้
น้องอย่าขับไปชนอะไร
เอ้ยมันมีสายไฟไหมนี่
เดี๋ยวสายไฟขาดครับ
โอ้
อย่าลื้ออย่าลื้ออย่าพึ่งอย่าประกอบบ่ถูก
น่าขับจังเลย
ระวังโดนเหล็กข้างนู้นนั่นล้อนะลูก
เหรอ
อยู่เฉยๆ
เดี๋ยวมันจะพังอยู่เฉยๆครับ โอ้โห
โอ้มีโชคด้วยลูกเอ้ย
ในชุก
ข้างล่างฝั่งนู้นมีไหม
โอ้โห ถ้าเป็นสีเหลืองนี้จะสวยมากใช่ไหม
ไม่มี
ใช่ไหมพี่เปา
มีสิ
นี่
สีเหลืองมันหมดครับ ก็เลยต้องได้สีแดง
ดูมีสีฟ้าด้วย
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งคู่มืออยู่ไหนเนี่ย
ไปได้ เครื่องมืออะไรมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวก่อน
ป้าต้องดู
น้องอย่าโดนแบตเตอรี่เดี๋ยวดูก่อน
ดู ป้ามันมีสองอันด้วยไปให้นั่ง
เอาวางคนเดียวก็เต็มเหมือนที่เข็นที่ห้างเลยนะ
เขาให้นั่งคนเดียวครับ
นี่มันมีสองนะ
เออแค่นี้ก่อนคลิปมันยาว
สำหรับนั่งคนเดียว อ้าวน้องดึงถุงพลาสติกออกหน่อยแม่จะถ่ายหน้ารถให้เพื่อนๆดู นี่ถึงดึงตรงนี้ไม่ต้องดึงตรงนี้
เอา
โอเค
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายใหม่นะครับหันหน้ามาไปแล้วนะครับเอาฝากกดติดตามเลยครับปิดคลิปดีๆครับเร็วๆปิดคลิปดีๆฝากกดติดตาม
เราไม่ต้องดูหรอก
พี่เปาฝากกดติดตามเลยครับ
ช่องเบบีผมที่ครับเราคลิปนี้แล้วไปเจอกันใหม่เวลากับ
ประกอบเสร็จครับ
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดี
ครับ